แล้วก็มีจัดทริปทัวร์กินอย่างเงี้ยเยอะไหม
เออก็เราจะทำแค่สามเดือนค่ะ
ขออนุญาตชาร์จแบต
อ๋อ
อ๋อได้เลยค่ะ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็เออ ก็ปีนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปเยอะกว่าค่ะ
เหรอเยอะเหรอมากันเยอะเหรอ
เป็นกรุ๊ปแบบคนแบบประมาณห้าสิบคนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อห้าสิบคน
แต่ว่าคนตามบ้านจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เออ
อาจจะเพราะแบบมันราคาทุเรียน
อันนี้ หน้ามันสูงหน่อยใช่ใช่ อ๋อมีน้ำอะไรบ้างเนี่ยน้ำกี่อย่าง
มีน้ำชาใบเตยกับน้ำ
น้ำใบเตยจ้ะ
อ่าครับ
นี่ค่ะ ก้านยาวค่ะ
ทุเรียนก็ถ้าปกติถ้าเราซื้อเป็นลูกไปแล้วเราทานไม่ทันถ้ามันสุกแล้ว ใส่ทั้งลูกในตู้เย็นเลยครับ อาทิตย์สบายๆเขาอากาศร้อนเขาก็จะสุก งอมเร็ว
เม็ดไม่ใหญ่นะคะ
อืมก็ นิดหน่อยอะครับ
แกนะ
ระหว่างรอทุเรียนก็เอาผลไม้มากินก่อน
เออกินได้
ค่ะ
เป็นไงคะผลไม้ที่สวนนี้
หวานมากแล้วก็สดมาก
อร่อย เขาพยายามจะปลูกให้เป็นออร์แกนิกที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
เงาะนี้ผิวบาง แห้ง เนื้อนุ่มอร่อย มาก
มากเลยเนาะ
มากมาก ควรซื้อกลับไป
ถึงถึงได้เลือกมาสวนนี้ค่ะ
ควรซื้อกลับไปเลยนะเอาจริงๆอันเนี้ย
สวนไม่ใหญ่มากแต่ว่าเขาปลูกปลูกออร์แกนิก
ได้มาตรฐาน
ออร์แกนิกซึ่งบางทีเขาต้องมีเคมีนิดหน่อย กรณีที่เอ่อ แมลงมันเอาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องใช้ยาฆ่าแมลง
แต่ว่าปุ๋ยนี่
ปุ๋ยอินทรีย์
เป็นปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆค่ะ
อืม
อร่อยดูสิแห้งเนื้อนุ่ม
หวานนุ่มละมุน อืม
อร่อยไหมคะ หมอนทอง
อร่อยมากค่ะ
ของเรายังไม่มา
นั่นแหละ
คนละ feel กับก้านยาวแต่หอมละมุนมาก
ไงหมอนทอง เออกินทีหลัง เอาพอทางนู้นหมดมารวมตรงนี้
ก้านยาวก็หอมนุ่ม หอมนุ่ม
อืม
ออร์แกนิก ล้วน
เห็นไหม
กินสนิทอ่ะ
สนิทใจได้ค่ะ
สนิทใจเลยค่ะ
มากินที่สวนนะคะ ทุเรียนไม่ชุบยา
ค่ะ เงาะก็เปลือกบางมาก อร่อยอร่อย
เม็ดก็เล็ก
ใช่ เพลิดเพลิน
มีใครเป็นเบาหวานบ้างไหมคะ ยกมือ
ยังค่ะ แต่แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหมอบอกว่าสักครั้งหนึ่งเหมือนได้ขึ้นสวรรค์ไปก่อนนะคะ
มียา ใช่ กินยากันมาแล้วสามเม็ดค่ะ
<laughs> ทุเรียนนะคะ
นี่ตัวนี้นะคะ
ทุเรียนวิดีโอแล้วค่ะ
โอ้โหนี่ใหญ่เว้ยอ๋อใหญ่นี่แหละเอานี่นี่
เอาเลยนั่นแหละ
เอออ่ะ
ดูที่เนี่ยโอ้โหนี่เนี่ยดูที่นั่น
อันนี้เป็นหมอนทองค่ะ
นี่หมอนทองหมอนทองทุกคนนะ อื้อหือ
เป็นไง
กรอบนอกนุ่มในอร่อยจริงๆ
เป็นไงคะ อร่อยมากไหมคะ
อื้อหือหวานขึ้นจมูกกรอบหอม
<laughs>
ริ้วรีวิวริ้วมาก
เอาเร็วเร็วเอาเร็วเอา
อืม
เอาเลย
เอาเลย
อืม
เป็นไงคะเร็ว
เนื้ออย่างนี้สิอร่อยมาก
อืม
กรอบนอกนุ่มใ
อร่อยมากค่ะกินเต็มคำ
เออเออเออเอา
น
ปกติ
เออ
ไม่ค่อยกินทุเรียนแต่อันนี้อร่อยแซ่บ
เออจะ เออ
อร่อยมากเลย ขอบคุณมากค่ะที่พี่ปูพามาเที่ยวเนี่ยอร่อยมาก
เอาช่างมนช่างมนหน่อย ช่างมนหน่อยปู
อร่อยมาก
ช่างมนบริการช่างมนพูดสิบอกสินี่
อ่าช่างมนช่างมน
อร่อย
เออ
หวานน้อย
นั่นน่ะอืมกรอบไหม
อืม
กรอบ
เนี่ยกรอบโหบอกอร่อยมากเอาเลยเจ้านี่เอาที่นี่นี่นี่
อ่าคุณจันคุณจัน
เอาเอาเอาคุณจันทร์หน่อยเออถาอร่อยไหม
อ่าชิมให้ดูด้วย
อร่อยมากเลยนะคะ
เออ
กินให้ดูค่ะ
ทุเรียนค่ะ
เออ
แง
อร่อยครับอร่อยอร่อย
อืมกรอบ
ม
ครับ
นอกนุ่มในค่ะ
อืมโอ้ป๋าสอง
อร่อยจริง
ป้าคิดป้าคิดดูอ่ะป่าล้างท้องแต่ตอนเช้าเลยอ่ะ
มือสองไม้เลยป๋า
ป๋าไม่กินอะไรเลย
หกโมงหกโมงล้างเลย
ได้ อืม นี่กินแค่สองภูนี่ยังแน่นเลยเนี่ย
อร่อยนะ
เออมาเลย
กินอีกกินอีกเราพอแล้วเนี่ย
อืมเอาเอา
เรา
เอา
กินเยอะมากไม่ได้เพราะว่านั่น
ๆหนูก็ไม่ไหวแล้ว อิ่มแล้ว
อืมพอก่อนเอาไว้นู่นเลยเดี๋ยวก่อนเอาวางก่อน
อืม
เราวางก่อนวางก่อนวางวางก่อน
มันมันใหญ่ไป
เกรงใจอะ
อืม นิ้วไปเลย
จานเอาอีกดิ
นี่นะโถริ้วก็เนี่ยดูที่จากที่นี่เขาอุตส่าห์ใส่ เด็ดมาให้ไม่เอาไปกินที่ต้นเออ
โอ้ย จะไปเที่ยวแล้วเนี่ยคำที่อ่ะ
ปวดทั้งเยี่ยวปวดทั้งเยี่ยวปวดทั้งขี้อีกแล้ว แม่ค้าบอกเจอคนบ้าแล้วเออ
นี่ไม่มียาเนี่ยไม่มียา
อร่อย เออไม่มียา เอออร่อยมากใช่ไหมริ้ว เออกินได้ขอแม่ขอ
กินแล้วนุ่นยอดขโมยกู
ขอให้ขอให้อิ่มหนำสำราญที่เราไปทำบุญกันมา
เร็วยอดดูน่าจะอร่อยสปีน
แล้วก็มาได้กินเงาะนั่นแหละพอแล้วข้างล่างพอเหอะปีนเดี๋ยวก็กระโปรงครอบหัวอีกถ้าไปนุ่งถ้าไปนุ่งกางเกงในมันก็ถ้าไปนุ่งกางเกงในก็จะหนักใช่ไหมแล้วก็มีล้มตกลงมากางเกงในขาดกางเกงในขาดแล้วขาทางอีกตายแล้ว
ตรงกระเทียม อุตส่าห์ไม่นุ่งเกงในทำไง
ตายแล้วก็คุมหัวนี่ก็รุ่นกระโปรงเอาไปกันใหญ่เลยเนี่ย ไปกันใหญ่แล้วอะไรเนี่ย ดูที่เจ้าของบอกเอ๊ะตายแล้วมาเจอคนบ้าแล้ว
ไม่ตายแล้ว
โอ้ตายแล้ว เอ้าดูสิ
อันนี้ออเดิร์ฟ
ดูสิขาดก็ไม่กินมากินที่ต้น ช่างบนไปแล้วลิ้วไปแล้ว
ข้างล่างหมดมาปีนบันไดเลย
อายุประมาณสักสามสิบปี
ยางอยู่ก่อนยังไม่ไป
ต้นเงาะตัวนี้ประมาณสามสิบปี น้ำหนักของลูกทั้งต้นประมาณตันหนึ่ง
ของไม่ดี
เหรอเดี๋ยวเขาเก็บให้
ถ้าเก็บเราก็ได้ประมาณตันหนึ่ง
เออวางว่าเขียน
ได้ตันหนึ่ง
แต่ปีนี้สังเกตว่าลูกเขาจะเล็กๆเพราะว่า
ชื่อยัง
เอาวางไว้นี่เหรอ
อากาศร้อน พออากาศร้อนมันไม่โต
ฝนไม่ตก ใช่ฝนไม่ตก
มันไม่โตนะครับแล้วก็น้ำที่เราให้อ่ะอาจจะไม่พอที่เขาต้องการ พอฝนตกหนักๆปุ๊บเนี่ยเขาดูดน้ำจำนวนมากเข้าไปลูกระเบิดหมดเลยนี่ตามพื้นนะครับก็คือ
อืม นี่ตามพื้นเนี่ยนะอ๋อ
ลูกเขาแตกออกแล้วก็ร่วงครับ อันนี้จะเป็นสวนผสมโบราณก็คือจะปลูกสลับไปสลับมานี่ต้นทุเรียนอันนั้นมังคุดอันนี้เงาะก็จะเป็นอย่างเงี้ยทั้งสวนถามว่าดีไหมเอาไว้กินเองก็ดีครับทำธุรกิจไม่ดี
อืม อืม
เพราะต้นไม้ต้องการ
อืม
น้ำต้องการปุ๋ยไม่เหมือนกันจังหวะการอดน้ำเพื่อให้ออกดอกก็ไม่ไม่พร้อมกัน นะครับถ้าจะปลูกเองแนะนำให้ปลูกเป็นเป็นแปลงเป็นแปลงทุเรียนแปลงหนึ่งแปลงเงาะแปลงหนึ่งแปลงมังคุดแปลงหนึ่งก็จะทำให้เราบริหารจัดการสวนได้ง่ายต้นนะครับ
เหรอต่อ ต้น
เงาะเนี่ยเก็บตายก็ได้ไม่เกินห้าพัน ถามว่าคนเราควรจะปลูกอะไรดี
เขาก็ปลูกทุเรียนกันเยอะดิ
อันนี้เอาไว้
ใช่ครับ
อันนี้ต้นเก่าแก่เอาไว้
เอาไว้ของแม่ก็เอาไว้โชว์ได้เอาไว้โชว์ไว้กินไว้โชว์ได้ แม่เสียไปแล้วตั้งแต่ช่วงโควิดอ่ะ แม่โควิด แต่แม่ผมเนี่ย อายุเก้าสิบเก้า เสียจากโควิด หรือไปถึงร้อยก็ได้
ชิมสิคะ
เงาะอร่อยมาก สดๆจากต้น
ทุกวันถามว่าทำไมเขาไม่ได้เก็บเขียวๆใช่ไหมครับ เขาเก็บแบบ ชมพูชมพูเหมือนคุณพี่ทาปาก
อ่าอ่า
ถ้าเก็บดำส่งออกไม่ได้
อืมอืม
เพราะมันจะเป็นงอมปลายทาง
ใช่
อ่า
เขาเก็บแบบเรียกสายเลือดคือเป็นชมพูชมพูชมพูมากชมพูน้อยก็ได้
แต่ว่าชมพูแล้วเก็บได้เลย
เดี๋ยวมันก็ไปแก่เองมันสุกเอง
ใช่ครับพี่เวลาเขาเก็บบ้านเรามะม่วงเราสอยอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
อันนี้เขาดันเป็นอย่างนี้ฮะ
อื
เขาจะเป็นแบบรูปทรงเรียวๆอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตัวขอเนี่ยติดกับเงี้ยงอย่างเงี้
ม
ดัน
ยดัน
ให้กิ่งหัก
ให้มันหลุดออกมาครับ
อ๋อให้หลุดลง
นะครับแล้วมังคุดเวลามันออกนะครับมันจะไม่ได้ออกตามอย่างนี้นะครับมันออกปลายอย่างนี้ครับ ออกปลายใบ ออกระหว่างสองใบอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอคะ
นี่ไงลูกมังคุดเนี่ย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 
เนี่ยครับนี่ลูกมังคุดครับลูกมังคุด
ยังเออลูกมังคุดนะเออนั่นน่ะยังเขียวเขียวอยู่เลย
มังคุดถ้าเป็นหน้าฝนเยอะๆเดินอย่างเงี้ยตายเลย
ทำไม
เพราะว่าใบมันใหญ่ไปยุงรำคาญไปไข่
โอ้
ลักษณะของหมอนทองเนี่ย
อุดหนุนยี่สิบบาทป๋า ป๋า
เดี๋ยวก่อน
ป๋า
ให้สังเกตว่า
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
หนามจะถี่ๆหนามถี่แล้วหนามปลายหนามคมมาก
คมจริงโดนเมื่อกี้
แล้วตูดแหลม
อืม
นะครับตูดแหลมแต่ถ้าชะนีเนี่ยหนามจะถ่างๆกว่าแล้วตูด โบไปข้างในตูดยุบนะครับ วิธีการซื้อหมอนทองที่ดี ถ้าเราจะซื้อแบบเปลือกบาง หมอนทองบางทีผ่ามาหัวเปลือกหนาขนาดนี้บางคนเปลือกแค่นี้เอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บางทีเรากินเนี่ยเปลือกนิดเดียวเปลือกบางเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราดูทรงหนามครับทรงหนามเล็ก เนี่ยครับหนามเนี่ยมันจะเป็นภูเขาขึ้นมาใช่ไหมครับ ทรงหนามที่เล็กแบบไม่ไม่อ้วนน่ะ นั่นคือเปลือกบาง ถ้าทรงหนามเบิ่มเลยเนี่ยออกมาหนาอย่างนี้ <laughs> มีแต่เปลือก
อ๋อ หนาหนาแน่นอน
มีแต่เปลือก ครับ